โอ้ยมือวันนี้กูแม่งข้างหนึ่งกดยิงไม่โดนอีกข้างหนึ่งแม่งกดโดนแต่ spacebar ก็โดนลิงเลยเฮียโอเคครับทุกคนในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่น rank กันแบบกินเกียร์นะโดยการที่เราจะกด Sentinel 5 ตัวเดี๋ยวมาดูกันว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับจะชนะหรือเปล่าป่ะเดี๋ยวไปดูกัน
โอ้โหน่ากลัวจัด
อย่างน่ากลัวมันจะเข้ายังไงวะ
Anyone? No constraints?
พี่ว่ามันเข้า mid เถอะ
ฝากก้าวอร์มิดไว้แค่นั้นแล้วให้เหลือเราเท่าไหร่
เตะด้วยลิสเลย
ไอ้จริง
มันจะเข้ายังไงก่อนจริงป่ะล่าสุดเห็นยเมนอะ
โอ้ถามจริง timing กูวันนี้เป็นอะไรวะ
มันต้องเอาเอพี่มัน
10 seconds left. One enemy remaining. Spike down A. Last player standing.
อย่าพี่
ฮ่าฮ่า
ไอ้เชี่ยวันนี้มือกูเสียว่ะ
Yes.
มีอะไรอยู่ดู
เฮ้ยมาบีว่ะมาบีแบบบึมบัมซัมเบ้อะเฮ้ยมันไม่เข้าเว้ยพี่
แป้งกลับแล้วกลับแล้ว
Surprise, motherfucker!
เฮ้ยโอ้คามิ
Spike down mid.
ครบ147ถ้าไม่ฮิวอ่ะ
30 seconds left.
อุ้ยนี่เราคอสเพลย์เป็นไซเฟอร์แล้ว
Cypher, incroyable. You never cease to impress.
ไอ้ขวายย่าไอ้ขวายย่า
Yes, this should do.
เฮ้ยมาบีว่ะ
มา A B ใช่ไหม
บี
จบชอบอ่ะ
ขึ้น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 
มีเสียงเดินเอพี่เดินเอพี่เดินเอ
Camera taken. Careful now.
แม่งเอ้ย
One enemy remaining.
Out. My ultimate is ready.
หลังตีฟอง
I'm cage triggered.
ไม่เที่ยงเลย
Ultimate ready.
ฝั่งนั้นซิดเลยเข้าโคตรยากอ่ะ
น่าเดินเดินช้าพี่เฮ้ยเสียงบีเดินนะ
Where is everyone hiding?
ผมดูมินนะพี่เอ้ยผมดู
โอ้เชี่ย
10 seconds left.
มัน
One enemy remaining.
เมื่อกี้กูยิงไม่โดนเลยสักนัดบ้าหรือเปล่า
บ้าหรือเปล่าวะชาย
อยากร้องไห้เป็นภาษาอินโดนีเซีย
Hey, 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 hey.
เดิน mid เดิน mid เดิน mid mid อยู่บานเลย
You had your fun. My target spotted mid.
วางวางวาง
10 seconds left. One enemy remaining. Spike down B.
เดี๋ยว
แต่บอม
Caught one.
มา B
Here.
มันบอก
เข้า
One enemy remaining.
เฮ้ย
Op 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 op.
Spike down A.
มึงร้อง Tonight Tonight เนี่ยมึงรู้ไหมว่ากูคิดถึงอะไร รายการพี่กตัญญู Tonight กตัญญู Tonight
Joke's over! You're dead!
ทำเพื่ออะไรกูถามจริงเอาจริงมึงถามเพื่ออะไร
Tonight Tonight.
One enemy remaining.
เกือบ
Flawless.
พี่ทามิ่ง
ถ้าเมื่อกี้แจ็คไม่โผล่มากูรั่วไปแล้ว
This is a nice spot.
ยากมันเลยยังไงต้องเล่นในไซต์อะเราก็เล่นอย่างประมาทพี่
Target spotted.
Tag. Camera taken out.
Hello.
โอ้โหเฮียกูถามจริง
Will not kill my ally. One enemy remaining.
ข้างบนข้างบน heaven
Spike down A.
ไม่ต้องมีพี่ลอก
ไม่โดน Hello ตัวนี้แม่งเลยเอาใหม่ใหม่เปลี่ยนที่
mid ห้าปะ
ชัวร์ว่ามัน mid ห้า
mid ห้า mid ห้า
โอ้เดินยิงเลยเข้าไปในเว้นตัวเข้าไปในเว้นตัว
One enemy remaining.
เว้นออกมาแล้วเว้นออกมาแล้ว ไม่รู้ตัวนี้อยู่เว้น
นี่ไงอยู่เว้น
Nothing will be saved after this. Use it.
A A A โถมน่าจะโถม
Joke's over! You're dead!
My engaged.
Spike down A.
Reloading!
มึงโดน
One enemy remaining.
หายแล้วมันยิงกูไม่โดน
Match point.
ขอ13-0ได้ป่ะพี่
อย่าเพิ่งรีบโถมนะขอเข้าว่าถ้าเกิดมันไม่มีดักข้างหน้าค่อยพุ่งมันเข้าไปนะ
เล่นแบบช้าบ้าพี่แบบช้าบ้า
มีเดินมาแล้ว
ตัวแล้วมันจะลงมาเก็บออฟดิแฟดไปแล้วแฟดไปแล้ว
เออ
เฮ้ยเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
Planted the spike.
Last player standing.
จ๋อม
คลิกขวาโดนกู104อ่ะ
ขอ 13-0 ได้ป่ะพี่ ข้างบนอยู่ไหนข้างบนอยู่ตรง rafter เหรอ
รับเตอร์รับเตอร์
ตรงมาอยู่ข้างล่าง
Last player standing.
สองล่างล่างสอง
Healer killed.
ล่างสอง
One enemy remaining.
โอ้ยมือวันนี้กูแม่งข้างนึงกดยิงไม่โดนอีกข้างนึงแม่งกดโดนแต่คีย์บอร์ด spacebar ก็โดนลิงเลยเฮีย
เฮ้ยเลสอยู่ใน site เลสอยู่ใน site
เอ้ย
โอ้เชี่ยโดนตันว่ะ
กด skill โถ่เอ้ย
Last player standing. One enemy remaining.
Everyone
Spike down B.
I have retrieved the spike.
Attackers win.
Back to my workshop.
โดนเซนห้าเล่น
เซนห้าจริง
โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Sentinel 5 ตัวนะเป็นยังไงกันบ้างนะ ใครชอบก็ลองเอาไปเล่นกันใน rank ตามดูได้นะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม